ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีรายงานว่าเชลซี แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และอาร์เซนอล สามสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับเบนจามิน เซสโก้ กองหน้าของแอร์เบ ไลป์ซิกพิจารณาเรียบร้อยแล้ว โรมาโน่เปิดเผยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเบนจามิน เซสโก้ คือการตัดสินใจเป็นอันดับแรกว่าจะยอมรับข้อเสนอของแอร์เบ ไลป์ซิกในการต่อสัญญาและเงินเดือนที่มากขึ้นหรือไม่ เขาต้องบอกไลป์ซิกถึงความรู้สึกของเขาก่อนการแข่งขันศึกยูโรว่า จะอยู่ต่อหรือย้ายออกไป เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ เชลซี แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และอาร์เซนอล ได้เสนอโครงการของพวกเขาไปแล้ว และทั้ง 3 สโมสรกำลังรอฟังความคิดเห็นจากเบนจามิน เซสโก้ พวกเขาต่างมีโครงการที่แตกต่างกัน ความคิด วิสัยทัศน์ และแผนการที่แตกต่างกันรวมถึงข้อเสนอประเภทต่างๆ ในแง่ของเงินเดือน ผมรับประกันได้เลยว่า ณ วันนี้ เบนจามิน เซสโก้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปที่ไหน แต่เขามีการติดต่อกับสโมสรต่างๆ อยู่บ้าง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการต่างๆ และเขาจะตัดสินใจในวันสำคัญข้างหน้า สำหรับเซสโก้ยังมีสัญญากับไลป์ซิกถึงปี 2028 และมีค่าตัวราว 50 ล้านปอนด์ การตัดสินใจของเซสโก้จะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับอนาคตของเขาในวงการฟุตบอล โดยทั้ง 3 สโมสรนี้ต่างมุ่งหวังที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า